ท่านทั้งหลาย ในเรือนเล็กๆของท่าน มีชีวิตตัวหนึ่ง อ่อนโยนบ้าง ดื้อรั้นบ้าง มันทำให้ท่านต้องลุกขึ้นยามรุ่งอรุณ ต้องจัดหาข้าวน้ำ ต้องกังวลสุขภาพ ต้องห่วงแม้กระทั่งอารมณ์ของมัน บางคราวท่านบอกตนเองว่า สัตว์นี้เป็นของเรา เราเป็นนายของมัน แต่จงใคร่ครวญให้ถ่องแท้เถิด วิถีชีวิตของท่านหมุนเวียนอยู่รอบมันทุกเมื่อเชื่อวัน เจ้าของที่แท้คือใครกันแน่ เป็นท่านหรือเป็นมัน ความรักที่ท่านมีต่อสัตว์เล็กตัวนี้ลึกยิ่งกว่าความผูกพันต่อทรัพย์สิน ลึกยิ่งกว่าความผูกพันต่อบุตรหลาน ความรักนี้เองที่ทำให้ใจอ่อนโยนจนแข็งแรง แข็งแรงจนกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการไม่รู้ตัว ท่านเฝ้าระวัง กลัวการเจ็บไข้ กลัวการลาจาก กลัวการพลัดพราก และในที่สุด ความรักกลับกลายเป็นความกลัว ความห่วงใยกลับกลายเป็นทุกข์ ท่านทั้งหลาย จงรู้เถิดว่ารักที่ประกอบด้วยตัณหาคือบ่วงพันธนาการ รักที่ประกอบด้วยเมตตาคือหนทางสู่ความสงบ เมื่อท่านยึดถือว่า นี่คือของเรา ก็จักทุกข์ในวันที่มันจากไป แต่เมื่อท่านเห็นว่า นี่คือเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย ใจก็จักวางได้ และรักนั้นจักกลายเป็นสะพานมิใช่โซ่ตรวน วันนี้เราจักพิจารณาไปด้วยกันว่าความผูกพันกับสัตว์เล็ก หาใช่เพียงเรื่องความน่ารัก แต่คือบทเรียนลึกซึ้งแห่งกรรม ที่สะท้อนธรรมะของชีวิต ท่านทั้งหลายพร้อมแล้วหรือยังที่จะค้นหาคำตอบว่า แท้จริงแล้วใครเป็นนาย และใครเป็นทาส
ท่านทั้งหลาย ในกาลครั้งหนึ่งที่กรุงสาวัตถี มีคหบดีผู้หนึ่งมั่งคั่งมาก มีทรัพย์สิน เงินทอง ข้าทาสบริวารล้อมรอบ แต่ในใจกลับหาความสุขไม่ได้เลย เพราะความรักที่เขามีต่อสัตว์เล็กตัวหนึ่ง แมวสีขาว ดวงตาใสดั่งแก้วส่องแสง เขารักมันเกินประมาณ ตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหาร จัดเรือนชั้นในให้มันอยู่ ปูผ้าไหม ปิดหน้าต่างกันลม กั้นยุงกันฝน เขาสั่งคนงานให้เฝ้ามันอย่างดี ราวกับว่ามันคือแก้วตาดวงใจ ยิ่งกว่าบุตรหลานของตน แต่ความรักนั้นมิใช่ความสุข กลับเป็นความกลัว เขากลัวมันจะป่วย กลัวมันจะตาย กลัวมันจะหายไปเพียงครู่หนึ่ง ใจของเขาหวั่นไหวไม่หยุด แม้ในยามค่ำคืนก็ไม่อาจหลับสนิท ความรักกลายเป็นห่วง ความห่วงกลายเป็นทุกข์ บ้านที่เต็มไปด้วยทรัพย์สิน จึงกลับกลายเป็นคุกที่กักขังใจของเขาเอง ครั้นวันหนึ่ง คหบดีนั้นได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ก้มกราบลงแทบพระบาท น้ำตาคลอเบ้า แล้วกราบทูลด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีทุกสิ่งพร้อมสรรพ แต่ใจหาความสุขไม่ได้เลย เพราะมัวแต่ผูกพันอยู่กับแมวตัวเล็กๆนี้ ข้าพเจ้ารู้ว่ามันเกินไป แต่ก็ถอนใจออกไม่ได้ พระศาสดาทรงสดับแล้ว ตรัสสอนว่า ท่านทั้งหลาย รักที่ประกอบด้วยความยึดมั่นถือมั่น ย่อมกลายเป็นบ่วงพันธนาการ แมวหาได้ผูกคหบดีนั้นไว้ไม่ แต่ใจที่ครอบครองต่างหากที่สานเชือกมัดตนเอง ยามรักปนตัณหา ความกลัวก็เกิดขึ้น ยามกลัว ความทุกข์ก็รุมเร้า แล้วตรัสว่า การเลี้ยงดูสัตว์ก็เป็นกรรม กรรมคือเจตนา หากเลี้ยงด้วยโลภะก็ผูกพันความอยาก หากเลี้ยงด้วยโทสะก็ผูกพันความขัดเคือง หากเลี้ยงด้วยโมหะ ก็ผูกพันความหลงไหล แต่หากเลี้ยงด้วยเมตตาและปัญญา รู้จักประมาณ รู้จักวางใจ แม้เพียงเศษข้าววางไว้ ก็เป็นอุบายฝึกละตระหนี่ และปลูกเมตตาอันกว้างใหญ่ คหบดีได้สดับธรรมแล้ว ดุจมีผู้ยกก้อนหินหนักออกจากอก แม้ไม่ใช่หายทุกข์สิ้นเชิง แต่ความหนักที่เคยบดบังใจกลับเบาบางลง เขายังรักแมวเช่นเดิม ยังห่วงเช่นเดิม ทว่าในห่วงนั้น เริ่มมีแสงแห่งความเข้าใจส่องผ่าน เหมือนคนที่เคยจมอยู่ในความมืด มองเห็นแสงรำไรอยู่ลิบๆเบื้องหน้า เขารู้แล้วว่าปัญหามิใช่แมว และมิใช่ความรัก หากแต่เป็นการครอบครองที่ทำให้ใจหวั่นไหว เขามิอาจปล่อยวางได้ในทันที แต่ในใจเริ่มมีคำหนึ่งดังก้อง รักด้วยเมตตามิใช่ด้วยตัณหา วันนั้นเขากลับไปเรือนมิได้เลิกเลี้ยงแมวมิได้ผลักมันออกไป แต่เมื่อมองเห็นมันนอนขดอยู่ข้างหมอน ความรักที่เคยแน่นหนาเหมือนโซ่ตรวน กลับคลายลงเล็กน้อย กลายเป็นเส้นด้ายบางๆที่อ่อนโยนกว่าเก่า เขายังต้องฝึกต่อไป แต่ใจไม่อึดอัดเหมือนวันวานอีกต่อไป
ท่านทั้งหลาย คืนนั้น หลังจากกลับจากเชตวันวิหาร คหบดีนั่งนิ่งอยู่ในเรือน แสงตะเกียงส่องอ่อนข้างกาย แมวขาวนวลตัวเดิมนอนขดอย่างสงบ เขาจ้องมองมันอยู่นาน ใจยังรักยังห่วงเช่นเดิม แต่ไม่เหมือนเมื่อวาน เพราะในความห่วงนั้นมีเสียงก้องในใจ รักด้วยเมตตาไม่ใช่ด้วยตัณหา ตั้งแต่นั้นมาเขาค่อยๆฝึกตนใหม่ ทุกครั้งที่วางอาหารในถ้วย เขาไม่คิดว่านี่คือของกูที่จะต้องเลี้ยงดู หากแต่พิจารณาว่า สัตว์ทั้งหลาย รักสุข เกลียดทุกข์ไม่ต่างกัน การให้อาหารเพียงเล็กน้อย ก็เป็นการฝึกใจให้คลายจากความตระหนี่ เมื่อแมวอ้อนมาคลอเคลีย เขายิ้มให้อย่างอ่อนโยน แต่ในใจมิได้ผูกว่า มันต้องอยู่กับเราเสมอไป หากแต่เตือนตนเองว่า วันนี้มันยังอยู่เป็นบุญแล้ว วันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรก็เป็นธรรมดา ความรักที่เคยเป็นโซ่ เริ่มแปลเป็นสะพานที่พาใจไปสู่ความสงบ ครั้นบางครั้ง แมวซุกซนทำสิ่งที่เขาไม่พอใจ เขารู้สึกโกรธอยู่บ้าง แต่ก็ระลึกทันว่า โกรธก็เป็นกรรม รักก็เป็นกรรม เขาจึงหายใจยาว วางใจลง ไม่ตี ไม่ผลัก เพียงแก้ไขเท่าที่จำเป็น แล้วปล่อยไป ความโกรธที่เคยลุกโหมเหมือนไฟ จึงกลายเป็นเพียงประกายเล็กๆ แล้วดับไปเอง เมื่อแมวเจ็บป่วย เขายังพามันไปหาหมอ ดูแลอย่างเต็มกำลัง แต่ต่างจากเก่า ใจที่เคยสั่นสะท้านกลับมั่นคงขึ้น เขารู้ว่าแม้ยาจะช่วยได้เพียงกาย แต่ไม่มีสิ่งใดช่วยให้ชีวิตนี้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ เขาจึงภาวนาเงียบๆว่า ขอให้เจ้าพ้นทุกข์ตามวิสัยเถิด และวางใจลงอย่างสงบ ท่านทั้งหลาย นี่คือการจัดการกรรม มิใช่การตัดความรักทิ้ง มิใช่ผลักสัตว์ออกไป แต่คือชำระเจตนาให้เมตตาเป็นเมตตาแท้ ไม่แฝงด้วยความอยากครอบครอง ไม่พันด้วยความกลัวสูญเสีย ทุกลมหายใจที่ได้อยู่ร่วมกัน คือโอกาสแห่งการภาวนา ทุกการให้อาหารคือการฝึกปล่อยวาง ทุกครั้งที่โกรธแล้วรู้ทัน คือการดับไฟกรรม คหบดีมิได้เปลี่ยนไปเป็นผู้วิเศษในชั่วคืน แต่ทุกวันใจเขาเบาลงทีละน้อย รักยังอยู่ ห่วงยังมี แต่ไม่หนักหน่วงเหมือนก่อน เหมือนคนที่เคยแบกหินก้อนใหญ่ ตอนนี้เหลือเพียงก้อนกรวด พอให้รู้สึกแต่ไม่บดบังทางเดินอีกต่อไป ท่านทั้งหลาย กาลเวลาผ่านไป แมวสีขาวนวลที่คหบดีรักนักหนา ก็เติบโต แก่เฒ่า และเริ่มอ่อนแรงตามธรรมดาของสัตว์โลก วันหนึ่ง มันล้มป่วย ไม่กินอาหาร นอนหายใจหอบอยู่มุมเรือน คหบดีนั่งเฝ้าด้วยใจสงบ ไม่ใช่ใจที่หวาดกลัวเหมือนเมื่อก่อน เขาวางยารักษา ให้น้ำดื่ม แล้วเพียงนั่งใกล้ๆ มองดูมันอย่างเงียบงัน เขารู้แล้วว่า ตนมิอาจเหนี่ยวรั้งชีวิตนี้ไว้ได้ตลอดกาล ความกลัวพลัดพรากที่เคยกัดกิน กลับถูกแทนที่ด้วยความอ่อนโยนและยอมรับ เขาระลึกถึงพระธรรมที่ได้ฟัง รักด้วยเมตตา ไม่ใช่ด้วยตัณหา ถ้อยคำนั้นมิใช่เพียงเสียงในความคิด หากแต่เป็นความจริงที่เขากำลังเห็นด้วยตาและใจตรงหน้า สัตว์เล็กที่เคยกระโดดโลดเต้น บัดนี้นอนอ่อนแรง สัตว์เล็กที่เคยเป็นศูนย์กลางของความรัก กลายเป็นกระจกส่องให้เขาเห็นความไม่เที่ยงอย่างแจ่มชัด คืนนั้นคหบดีมิได้นอน เขานั่งพิจารณาลมหายใจของแมวที่ถี่บ้าง ขาดบ้าง สั้นบ้าง แล้วหันมามองลมหายใจของตนเองที่ไม่ต่างกัน สิ่งนี้ชัดนัก ทุกชีวิตที่เกิดมา ล้วนเดินทางไปสู่ความดับ ไม่มีใครรั้งไว้ได้เลย และในห้วงเงียบของรัตติกาลนั้น เขารู้สึกว่า ใจตัวเองเบาขึ้นอย่างประหลาด เหมือนโซ่ตรวนที่เคยรัดแน่นคลายออก แม้ยังรักสัตว์เล็กตรงหน้า แต่รักนั้นไม่ใช่บ่วงอีกต่อไป หากเป็นความปรารถนาดีอันสงบที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงโดยไม่หวาดหวั่น ท่านทั้งหลาย นี่แหละคือการตื่นรู้ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ไม่ใช่การบรรลุในพริบตา แต่คือการที่ใจค่อยๆยอมรับความจริงของโลก เห็นความไม่เที่ยงอย่างตรงไปตรงมา ไม่ผลัด ไม่ดึง แต่เปิดใจรับด้วยเมตตาและสติ เมื่อรุ่งอรุณมาถึง แมวยังหายใจอยู่ แม้ร่างกายยังอ่อนแรง แต่คหบดีมองมันด้วยใจที่ต่างออกไป เขาไม่ภาวนาขอให้มันอยู่ตลอดกาลอีกแล้ว แต่ภาวนาเพียงว่า ขอให้เจ้าพ้นทุกข์ตามวิสัยของเจ้าเถิด และในขณะนั้นเอง เขาได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า แท้จริงแล้ว ความรักที่ไม่ผูกพัน ความเมตตาที่ไม่ครอบครอง นั่นแหละคืออิสระที่แท้จริงของหัวใจ ท่านทั้งหลาย เรื่องของคหบดีผู้มั่งคั่งกับแมวตัวเล็กนั้น อาจดูเป็นเพียงเกร็ดเล็กน้อยในพุทธกาล แต่แท้จริงกลับสะท้อนใจคนทุกยุคทุกสมัยได้อย่างถ่องแท้ เพราะในเรือนของพวกเราทุกคน ต่างก็มีแมวอยู่แล้วทั้งสิ้น บ้างก็เป็นแมวจริงๆที่เรารัก บ้างก็เป็นสิ่งอื่นที่เรายึดมั่น ลูกหลาน ทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง เกียรติยศ หรือแม้กระทั่งความฝันและความทรงจำ ทุกสิ่งที่เราหวงแหนจนใจหวาดกลัวการสูญเสีย สิ่งนั้นคือแมวของเราเอง คหบดีในวันนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นผู้บรรลุธรรมในชั่วพริบตา แต่เขาได้เริ่มต้นก้าวแรกจากความรักที่เป็นบ่วง ไปสู่ความรักที่เป็นเมตตา จากความกลัวที่กักขังไปสู่ความอ่อนโยนที่ปลดปล่อย และนั่นเพียงพอแล้วที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยน บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความรักไม่ใช่สิ่งผิด ความรักไม่ใช่โทษ แต่ถ้าขาดสติมันจะกลายเป็นโซ่ตรวน หากประกอบด้วยปัญญา มันจะกลายเป็นสะพานพาใจข้ามพ้นทุกข์ ดังนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อพวกท่านกลับไปบ้านในค่ำคืนนี้ ลองมองสัตว์เลี้ยงที่นอนขดอยู่ ลองมองสิ่งที่ตนรักที่สุด แล้วถามตนเองเบาๆว่า เรากำลังรักด้วยเมตตา หรือกำลังรักด้วยตัณหา หากคำตอบยังไม่ชัดเจน ก็อย่าเพิ่งท้อใจ จงเริ่มฝึกจากสิ่งเล็กๆ เช่น การให้อาหารด้วยใจที่วาง การลูบหัวด้วยใจที่รู้เท่าทันความไม่เที่ยง การแผ่เมตตาออกไปให้กว้างกว่าเพียงสิ่งที่เรารัก เมื่อทำได้ทีละก้าว ใจจะค่อยๆคลายบ่วง และแสงธรรมจะส่องชัดขึ้น นี่คือสารที่เรื่องเล็กๆของแมวตัวหนึ่ง ได้ฝากไว้แก่พวกเรา ว่าแท้จริงแล้วไม่มีใครเป็นทาสของใคร หากแต่เราทุกคนยังเป็นทาสของตัณหาอยู่ หากละวางได้เมื่อนั้นย่อมเป็นอิสระ หากท่านทั้งหลายเห็นคุณค่าของธรรมที่ได้สดับในวันนี้ ก็ขอจงอย่าหยุดเพียงแค่ฟัง แต่จงลงมือฝึกจริงๆในชีวิตประจำวัน และหากเห็นว่าเรื่องนี้อาจเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปัน เพื่อให้แสงธรรมนี้ได้แผ่ไปไกลกว่าขอบเรือนของเรา สู่ใจผู้ที่ยังมืดมน ให้เขาได้พบความสงบเช่นเดียวกัน ขออนุโมทนาในความตั้งใจของทุกท่าน ที่ยังแสวงหาธรรมท่ามกลางโลกอันวุ่นวาย ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม พบความสงบในใจ และก้าวพ้นบ่วงแห่งตัณหา ไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง ขอบพระคุณครับ